คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ พบกันในวันที่ 23 กันยายน 2565 วันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูระดับน้ำขึ้น ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านไฮเลิง มุ่งหน้าไปบ้านโป่งสามัคคี ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ น้ำตอนนี้ก็คือเยอะเลยจ้ะ ท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาทั้งซ้ายและขวา สิ่งที่มากับน้ำก็ไส้เดือนเยอะเนาะพี่น้อง ไส้เดือนเขาก็หนีน้ำเนาะ ไป เราก็ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไปดูน้ำ พาเพื่อนไปดู โอ้ย อีพ่อใหญ่นี่ น้ำแรงมาก น้ำไหลนี้มานี่ พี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  น้ำแล้วก็ตีลงมาทางนี้ค่ะ นี่ จากนี้ก็จะไหลไป ไหลไปเข้าบ้านโป่งสามัคคีนะ น้ำก็วนซ้ายวนขวา ตามความลาดเอียงของพื้นที่เนาะ จากบ้านไฮเลิงไปบ้านโป่งสามัคคี อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ อันนี้เป็นตำบลโคกจานเด้อเพื่อน น้ำก็เป็นทะเลไปหมด ในทุ่งนาก็เป็นทะเลไปหมดแล้วจ้ะ น้ำก็ท่วม เมื่อวันเสาร์ที่แล้วมายังข้าวเขียว ไม่มีน้ำขนาดนี้เนาะ มาแบบว่าบึ้มทีเดียวเป็นทะเลไปเลยจ้า ทะเลน้ำจืด ด้านโน้นก็จะเป็นวัดพญานาค หรือวัดป่าพิมลมังคลารามเนาะ วัดป่าพิมลมังคลาราม วัดศรีมงคลรัตนาราม บ่เหลือท่วมเบิด เพราะว่าอยู่ในเขตพื้นที่รับน้ำ คือติดห้วยว่าซั่นเถาะ อยู่แปลำห้วย มันก็ต้องท่วมเป็นธรรมดา เพราะเราไปอยู่ในที่ของน้ำเนาะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นร้านกาแฟที่ไทบ้านเคยมานั่งดื่มกาแฟชิลๆ แต่ตอนนี้กลายเป็นทะเล อันนี้จะเป็นบ้านของแบค่ะ บ้านของแพะ น้ำก็สูงเลยจ้า นี่ๆๆๆ เพื่อนๆ ไปแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยอ่ะ น้ำนะ อุ้ยไส้เดือน ไส้เดือนเยอะแยะ เพื่อนนี่ด้านหน้าเราเข้าสู่บ้านโป่งสามัคคีแล้ว ไอ้เจ้าน้ำก็คือล้นเข้าหมู่บ้าน เขาก็เอาวัวเอาควายมาผูก เนาะ ข้างทางวัวก็เอาขึ้นที่สูงเห็นไหมมีวัวมีควายเนี่ยน้ำไหลค่ะ เพื่อน น้ำไหลระดับแบบ นี้เลย โอ้แต่สงสารเกินท่อหู มองท่อหู นี้มีปลาด้วยค่ะปลาก็เยอะแยะ ปลาก็มากับน้ำ อันนี้วันสีเป็นทอง ขับช้าๆน้ำไหลด้วยไหลดวงไหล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  ถามทางเลย น้ำเขาก็ มาเที่ยวเนาะน้ำฤดูน้ำ น้ำก็ออกทัวร์ค่ะ อุ้ยปลากระโดดดงกระโดดดงขามทางคือการเด้อนี่ ปลาเล็กๆปลาน้อยๆเต็มทางเหมือนกันจ้ะ มากับน้ำ ขวามือเลี้ยวไปวังหิน น้ำมาเยอะมาก เนี่ย อันนี้เขาก็เอาวัวขึ้นที่สูงนะ ฮัลโหล น้ำเบิ่งไว้แล้วนะ ตะยานไหม เนี่ยเขาก็จะทำการแบบช่วยเหลือชาวบ้านนะ ของ อันนี้เนาะที่หน่วยงานเกี่ยวข้องอ่ะออกมาให้ความช่วยเหลือนะเอารถไถเงี้ยมาช่วยดึงรถมาช่วยอะไรเงี้ยกันนะ กันนงกันน้ำเพื่อนๆดู น้ำก็จะประมาณนี้ น้ำก็ไหลไป เขาป่ายาง ไปบ้านป่าสิม บ้านสิม หมู่ 8 ตำบลโคกจาน อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษ เพื่อน จอดรถก็ระวังนิดนึงนะ จอดมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าไส้เดือนเยอะค่ะ ขี้กะโลย แล้วก็ไส้เดือนไม่พอกู อันนี้ด้วยนะ ไฟฟ้าเนาะ ไฟฟ้าลัดวงจรอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ นี่ อันนี้น้ำก็ท่วมทุ่งไปหมดเลย บอก เห็นแต่ปลายข้าว บ้านสิงห์ ตรงนี้ก็จะเป็นทางหลวงชนบท 4020 อันนี้มุ่งหน้าเข้าไปบ้านโคกจาน วัดป่าพิมลมังคาราม เจ้าหน้าที่ก็เริ่มนะคะ เริ่มออกไปช่วยชาวบ้านเอาเครื่องสูบน้ำ โอ้ หาปลา ก็หาปลาได้พี่น้อง นี่ฝั่งนี้ ใส่เบ็ดใส่มอง อันนี้เราก็เข้าเขตบ้านโคกจานแล้วจ้า ด้านหน้านี้ก็จะเป็นที่เขาถมที่เนาะ เพื่อจะสร้างโรงพยาบาล ตอนนี้ก็คือน้ำท่วมถึงระดับดินที่เอามาถมสูงๆนั่นเลยค่ะ มิดเลย บ่เหลือ บ่เหลือ ท่วมเบิด เห็นบ่ ระดับน้ำ หมดเลย ตรงนี้ ไป หย่อนขาลงทีนะ ขี้กะโหลยค่ะ ขี้กะโหลยหรือไส้เดือนนะคะ เต็มถนนเลย โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ อี มันย่านมันกระเดียมเด้อ เบิ่ง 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 เบิ่งนี่ นี่ สร้างโรงพยาบาล ท่วมหมดเลย เพื่อนเห็น ระดับน้ำ จูเลยจ้ะ จูกับขี้ดินสูงๆ เลย มาหลายค่ะ สิท่วมสูงปานใด น้ำก็ขึ้นตามจ้า สองฝั่งเลย อ๋อ บ้านแสนคูณเนาะ บ้านแสนคูณก็สิท่วมเบิด เดี๋ยวพาเพื่อนเข้าไปในเขตวัดพญานาคกัน เราจะไปดูบรรยากาศในวัดพญานาคนะ ว่าเป็นยังไง เลี้ยวแล้ว เลี้ยวแล้ว ไปในเขตวัดพญานาคเพื่อน ตอนนี้เราเข้ามาในเขตทางเข้าวัดป่าศรีมงคลรัตนาราม แถบนี้เขาจะคูนดินสูงเนาะ น้ำก็ไม่ท่วม แต่สองฝั่งก็คือน้ำเต็มไปหมดนะ ฝั่งนี้โรงเรียน โรงเรียนบ้านสิมก็คือท่วมไปแล้วเรียบร้อยจ้า ชั้น 1 ชั้น 2 พุ้นละ น้ำท่วม เพราะว่ามันต่ำ ป๊าด บ้านนี้ โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอ ท่วมขนาดนี้เลยเหรอ ด้านหน้ามุ่งไปนี่จะเป็นบ้านสิม บ้านสิมโคกจาน คือน้ำท่วมเบิดแล้วพี่น้อง นี่ บ้านเบิ้นก็คือน้ำท่วมเข้ามาเลย ในชุมชนก็น้ำท่วมเลย ไทบ้านก็จะพาเพื่อนๆเข้ามาดูบรรยากาศ พอสังเขปนะ คงไม่ไปลุยน้ำนะ กลัว เห็นไหม น้ำท่วมเบิดพี่น้อง น้ำไหลมา ไหลเข้าไปในบ้านคนเลย นี่ บ้านชั้นหนึ่งชั้นหยังกะอยู่บ่ได้เด้นี่ ต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็ต้องเฝ้าดูระดับน้ำตลอดเลย ทั้งคืนทั้งวันจ้ะ เพราะว่าน้ำมาเรื่อยๆเลยเนาะ เดี๋ยวไทบ้านก็จะวกรถกลับไปเนาะ เราจะไม่มุ่งไปด้านหน้านะ อันตราย ว้าย เปียกหมดเลย เปียกค่ะ เปียกค่ะ เปียกหมดแล้ว น้องเอ้ย น้ำท่วมหมดแล้ว วันนี้วันที่ 23 กันยายน 2565 คนหาปลาก็หาปลา บ้านน้ำท่วมก็น้ำท่วม เราว่าเราอยู่ลำบากแล้ว เรามาเห็นเขา ข้อยเว้าบ่ออกล่ะ เราก็โอเคแล้วนะ โอเคแล้วจ้ะ ใครทุกข์ใครโศก อย่าอยู่แต่ในห้องนะ ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาดูสิ คนอื่นเขาอาจจะทุกข์กว่าเราอีกเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ วันนี้พาเพื่อนๆเข้ามาในเขตวัดป่าศรีมงคลรัตนาราม วัดหรือวัดพญานาคเนาะ ถ้ำนาคาที่ไทบ้านเคยมาค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าตอนนี้ในรองเท้าไทบ้านน้ำเต็มเลย ว้าว นี่น้ำตรงนี้ คลองตรงนี้จากที่แห้งๆตอนนั้นกลายเป็นทะเลไปแล้ว น้ำก็จะไหลลอดตรงนี้ เพื่อที่จะผ่านลงไปลำห้วยฝั่งด้านนี้เพื่อน ก็ไหลไปตรงนี้แล้วก็เข้าโรงเรียนเลยค่ะ เข้าโรงเรียนบ้านทุ่งสิมอ่ะ เข้าโรงเรียนบ้านสิมอ่ะ บ้านสิมโคกจาน คือท่วมเลย แล้วก็บ้านพักครูก็ท่วมเลยจ้ะ ร้านกาแฟหน้าโรงเรียนก็ท่วมเลยจ้ะ อันตรายเด้อ เราไม่เคยเห็นเราก็ได้มาเห็นนะ ไป ข้ากลับมาเบิ่งต่อ นี่ อันนี้เข้าเขตวัดป่าศรีมงคลรัตนารามเด้อนี่ อันนี้ทางเข้าเนาะ เป็นทะเลไปหมดแล้ว วันนี้วันที่ 23 กันยายน 2565 วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม ทางเข้า เป็นทะเลสาบ เป็นทะเลสาบไปหมดแล้ว โอ้ ไส้เดือนเต็มเลย แล้วนกก็มากินไส้เดือนเต็มเลย อยู่ด้านหลังองค์พระใหญ่ ในวัดป่าศรีมงคลรัตนาราม อันนี้เราก็จะขี่รถเข้าไปในเขตวัดนะ โอ้ ในวัดไม่เป็นไร น้ำไม่ท่วมนะ สูงอยู่ คนก็ยังมาสักการะ มาทำบุญที่วัดตามปกติเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ โอ้ my god เข้ามาในเขตวัดก็ได้นะ ในเขตวัดน้ำไม่ท่วมนะ อันนี้เราก็วนออกมาทางออกของวัด เพื่อ ว้าว อันนี้เคยเป็นลำห้วยหรือเส้นทางน้ำเนาะ จากที่น้ำแห้งๆ ตอนนั้น ตอนนี้คือน้ำเต็มเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขับไปทางด้านนี้ นี่ อันนี้ก็ลัดออกไปบ้านสิมได้นะ วัดสิมโคกจาน บ้านสิมโคกจาน ไปเบิ่ง กลายเป็นน้ำตก กลายเป็นน้ำตก ท่วมหมู่บ้านเลยเพื่อนๆ ด้านหน้าก็จะเป็นบ้านสิม น้ำแบบว่านู่นเลย หมู่บ้านนี้ก็คือน้ำท่วมเลยจ้ะ ชั้นหนึ่ง น้ำเข้าไปเล่นในบ้านเลย น้ำก็จะไหลลงถนน คลองตรงนี้เนาะ แล้วก็ไหลไปนู่นเลย ออกไปนู่น ด้านหน้าก็จะไปโรงเรียนสิม โรงเรียนบ้านสิม โคกจาน อุทุมพรพิสัย ไปต่อ ตอนนี้เราก็ขับรถออกจากวัดพญานาคเนาะ วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม สองฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็จะปลูกปาล์ม ส่วนฝั่งที่ติดลำห้วย คลองนี้ก็จะปลูกไผ่ตลอดแนวเส้นทาง น้ำขึ้นสูงจ้า ขับรถก็ระวังนิดหนึ่ง สัตว์มีพิษ เราก็ไม่รู้อะไรมันจะมาตามน้ำ เป็นทะเลไปแล้วนะ เห็นปะ ไป น้ำก็ไหลโจก แล้วก็ไหลลอดนี้ เราก็ไปท่วมโรงเรียนจ้ะ ตอนนี้เราก็ขับรถออกมาจากวัดเนาะ ตามเส้นทางเลย ก่อนที่จะเลี้ยวเราก็มองซ้ายมองขวานำเด้อ ออกมานะ สองฝั่งน้ำก็เต็มเลย ฝั่งนี้จะเป็นบ้านพักครูนะ น้ำท่วมหมดเลยอะ นี่ฝั่งนี้บ้านพักครูน้ำท่วมหมดเลย น้ำท่วมแบบว่าขึ้นไปบนชั้น 2 เลยอะ ปลาเปอได้ไปโรงเรียนจ้า ปลาเปอ ปลาเนาะ ปลาก็มาโรงเรียนฤดูนี้แหละค่ะ เข้าไปเล่นในโรงเรียนเลย จักปลา จักงู จักหยัง เบ้ย พู้น โรงเรียนทุ่งสิม ตอนนี้เราออกมาจากวัดป่าศรีมงคลรัตนารามแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไทบ้านบันเทิงโชว์ แล้วไทบ้านก็จะไปพาไปดูบรรยากาศน้ำท่วมต่อจ้า ติดตามคลิปต่อไปเด้อเพื่อนๆ เด้อ อันนี้ไปซ่อน